เมื่อตอนประมาณสามโมงเช้าเนาะสามโมงสี่โมงเช้านะครับโอ้โหฝนตกหนักมากนะครับเดี๋ยวเราไปดู ผักที่เราปลูกเอาไว้ก่อนว่ามันจะ มีปัญหาอะไรไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฝนตกดีมากเลยเมื่อเช้านี้นะครับ ช่วงประมาณสามสี่โมงเช้านะครับช่วงเวลาทำงาน ฝนตกหนักมาก นะดู โอ้โหดูมะเขือเทศครับมะเขือเทศนี่กำลังออกลูกเลยพี่น้อง น้ำ ได้น้ำดี พริกงามมากพริก นะดูผัก โอ้ย นะครับดู อันนี้เป็นผักกาดขาวเนาะนะครับแล้วก็มี เอ่อ ผักขมผักโหมเนาะเนี่ย โห งามมากนะครับผักโหมดูฮะ เนาะนะฮะ นะ ออกดอกแล้วนี่ เห็นไหมครับออกดอกแล้วนะครับนี่ นี่เป็นลูกแตงร้านนะครับแตงร้านทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ไปดูอีกแปลงหน่อยเนาะนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นผักกาด อันนี้เป็นแตงกวานะ เนี่ยเป็นแตงกวา เนี่ยแตงกวา มีลูกแล้วด้วยนะนะครับก็เจ้าของเขาก็เก็บไปกิน นะทุกวันนะครับ เก็บไปกินทุกวันเลย นะครับมาอัปเดต ช่วงฝนตกเนาะนะครับตอนเช้านะครับ มาดู เอ่ออันนี้เป็น ฟักทองที่ปลูกเนาะเนี่ยฟักทองขึ้นแล้วนะ เนี่ยฟักทอง นะฮะอันนี้เป็นฟักทองนะครับ ฟักทอง ที่ปลูกเอาไว้ขึ้นแล้วนะฮะ นี่ ฟักทองเนาะ นะฮะ ฟักทอง อันนี้เป็นข้าวโพด ข้าวโพด โอ้โห ดูครับ โอ้โหต้นล้มหมดเลย เหมือนกับเอ่อลมมันแรงเนาะนะครับเนี่ย ข้าวโพด ที่ปลูกเอาไว้นะครับนี่ อันนี้เป็นข้าวโพดเขาเรียกว่าเอ่อ ข้าวโพดหวานเนาะนะครับนี่ ขึ้นแล้ว นะครับกำลังงามเลย นะครับ กำลังงาม นะครับมาอัปเดตเนาะนะครับมาอัปเดตช่วงฝนตกนะครับ ก็จะเป็นสวนกล้วยปกตินี่แหละเนาะนะครับจะเป็นสวนกล้วยปกติแต่ว่า ปลูก นะครับ พืชที่ เรากินได้เนาะนะครับ ครับก็ขอมาอัปเดต ช่วงฝนตกเนาะนะช่วงเช้านะครับ ล้มหมดเลย เนี่ยต้นเหมือนเหมือนกับต้นมันจะล้มอ่ะเนาะ นะครับมาอัปเดตให้ดูเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ มาอัปเดตสวนผักช่วงกลางวันนะครับ อันนี้เป็นสวนแตงพี่น้องนี่สวนแตง นะครับเป็นสวนแตง สวนแตงครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ๊ายบายไปก่อนนะครับ